สวัสดีครับ วันนี้ผมมาลองเกม PES สองพันสิบเก้า บนเครื่อง OneXplayer รุ่น สี่แปดศูนย์ศูนย์ ยู นะ เป็นที่รู้ๆกันนะครับว่านานี่เป็นแฟนเกม Winning หรือ PES เนี่ย ตัวยงเลยชอบมาก ดังนั้นการที่มันเล่นได้เนี่ยเป็นความสุขของเราเลยนะฮะ ผมลองลงภาค สองพันสิบเจ็ด แล้วนะ เล่นไม่ได้ ไม่รู้ทำไม อาจจะถามผมว่าภาค สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เล่นได้ไหม เล่นได้นะ แต่ก็ต้องคงต้องปรับไอ้ส่วนของหญ้าฮะ พื้นหญ้าให้เป็นโล อย่างอันเนี้ยผมปรับพื้นหญ้าเป็นโลเลยนะ แต่อย่างอื่นผมปรับ
So, perfect blue skies, almost no wind, beautiful yellow sunshine.
โอเคอะ ส่วน ความ ลื่นลื่นไหลก็
These are conditions for the beautiful game, and these
หกสิบ เฟรมนะ ครับ เดี๋ยว ดูนะดูภาพนะ มันจอมันใหญ่ มันสะใจไง
the backdrop
ผมเล่นเป็นบาร์เซโลนานะครับ
any more idyllic.
นี่ ดูเด่นเนียนไหม
Players are with us now. The crowd is in in good number and the shirts in order.
วิ่ง สบายอ่ะ
It is lovely to be able to breathe fresh air without having to wrap oneself up to the gills,
ยากเหมือนกันนะเว้ย
to uh, turn up and to enjoy a match that matters to so many. Blue and burgundy wherever you look, hymns ringing loud and proud.
เอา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 
This is what it is to be in the Camp Nou.
มันจะถ่ายวิดีโอได้ประมาณ ห้า นาทีนะครับ ไม่งั้นมันจะโพสต์ลง
Just miss it, we are up and running already.
Facebook ไม่ได้ผมเคย ถ่ายแบบยาวๆแล้วมันโพสต์ไม่ได้ ดังนั้นเดี๋ยวประมาณ ห้า นาทีนะ ให้ดูเนี่ยนะ โอ้ยทำทางครับทำทาง ใคร เมสซี่ไง เมสซี่
Now it's Messi. Trying on! It's in for the
เรียบร้อยเข้าไปแล้ว
Wonderful goal! Some of the best managers I've played for.
ดูท่าดีใจเท่าไหร่ฮะ
Games as he reads the one. And we've just seen a very important opening goal from an extremely talented individual who looks primed for more. He really does look at it.
ดูหน้าเมสซี่นะ เมสซี่
Oblak did well the first time.
<laughs>
Nothing he could do about the follow-up.
อันนี้ผมยังไม่ได้ลงแพท option
Now, whether you're a striker or not,
พวกเสื้อผ้านักเตะใดๆเลยนะครับ
barrier spirit. Sometimes
เป็นเดิมๆเลยอะเกมมาเดิมๆยังไงก็เดิมๆอย่างนั้นเลยฮะ
Well, that has certainly made things interesting. Good challenge, he just stood firm. And it's Messi.
ผมจับเมสซี่ไว้ตรงกลางไง
Dembele.
อ่า เปิด
And in!
เป็นไงเรา
He has
โซเลสครับ โซเลส
two nil, and they're already threatening to run riot.
จอแม่งใหญ่สะใจดีนะ
Just so calm under pressure. Suarez demonstrated great strength there. He Really had to hold his man off and just create enough room to be able to get the shot away. And I think it's just top top.
ถ้า เป็น replay เนี่ยมันจะเป็น สามสิบ เฟรมครับ ผมตั้ง replay เป็น สามสิบ เฟรม แต่ตอนเล่นเนี่ย
Barcelona themselves a two-goal cushion.
เลือกเป็น หกสิบ เฟรมครับ
No doubt as to who has the momentum here now.
มันจะ smooth กว่า
The only doubt is how many is coming. No, that's not the ball he wanted. Vertonghen.
กี่นาทีละสามนาทีไอ้ดูไปก่อนนะครับ ดูไปก่อน
Luis Suarez.
อ้อยอ่ะ อ้าวได้อยู่นะโซเลส
He is desperately calling for it out wide.
โอ้โห
Well read, he sorted that out.
มีบางคนถามผมว่ามันสั่นไหมนะ โอ้โห มอเตอร์แม่งสองตัวฮะ
Jordi Alba.
สั่นจนผมต้องปิดอะครับ
Oh, it's a searing run. He is a man on a mission.
อันนี้ผม ปิดสั่นนะ ไม่ไหวโคตรรำคาญอะ
Coutinho.
ใครชอบก็ชอบเถอะผมไม่เอาแล้ว <laughs> รำคาญมันสั่นเกิน
So who's he picking out?
เปลืองแบตด้วยไม่ใช่หรอก
Goes back.
มัวแต่ลีลานะแหมมัวแต่ส่งไปส่งมา อ่าแย่งได้ครับ
It's Coutinho.
ให้ทางนู้น ต่อบอลอีกที โอ้โดนแย่งบอลไปแล้วฮะ
Well played, he coming.
อ่า มันจะห้านาทีแล้วครับ ประมาณนี้นะ สำหรับเกม PES สองพันสิบเก้า ถ้าเป็นภาคใหม่ๆกว่านี้ก็คงจะเล่นได้เหมือนกัน แต่ก็ต้องปรับหลายอย่างให้มันลงหน่อยฮะ เพราะ PES เนี่ยเป็นเกมที่ กินกราฟิกนะ มันมันมีพวกการคำนวณของฟิสิกส์เยอะนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอถัดไปครับผม